มึงแบบชุบเพื่อน
กระโดดขึ้นหินอย่างที่วิ่งหา สี่คนเนาะ
ฟรีจ้า
สี่ว่ะ
ฟรีจริงไม่มีคนลง เก็บแรงอะไรกันวะ
เฮ้ยคนนั่นน่ะ
นี่กระเป๋าอ่ะ
เฮ้ย
ยางสามน็อต
คนนั่นน่ะ
อืม
ไม่มีM4
ไอโฟนอยู่นี่
Marked a location.
จะล่วงไหมเนี่ย
มีปืนพูด้วยว่ะ ไม่กล้าขึ้นไปเก็บแบบปืนพูอ่ะ
เดี๋ยวผม
เก็บได้อยู่หน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ท็อปไปยิงไงเดี๋ยวผมดูให้
ผลเหรอวะ
บอท
ไหนวะ
ไม่ต้องไปแล้วยิงแล้ว
หมดแล้ว
เหลือแค่โกดัง3นี่แหละ ยิงเลยไหมปืนผูนี่
โอ้ยิงแล้วยิงแล้ว เฮ้ย คนเหรอ
ลาดบอท
เราจะเอพาราไดซ์เปล่าวะ
ไม่มีหรอกมันยังไม่มา
โอ้ยโอ้ยไอ้น็อตนี่ไง จะเอพาราไดซ์ป่าวะ
ไม่มีหรอกมันยังไม่มา
เออ
จะ
จ๋า
อย่างเจ็บป่ะพี่ <laughs> ผมยิงมันอยากเจ็บ
โอ้ โดน
ไม่น้อง
โดนล่อซื้ออีกแล้ว อยู่ไหนวะอยู่บ้านนะ
อยู่บ้านด้วยอยู่หลังหิน ด้วย
Watch out!
หลังต้นไม้เนี่ย
Watch out!
เล็กๆ
โอ้ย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 จังเลย
อุ้ยเจ็บมากเจ็บมาก
โอ้ยหัวนี่หัว
อุ้ยทำไมเคาะไม่แม่นเลยวะ
หลังหินเคาะตรงไหนหลังหินนะ
ไม่อยู่ตรงต้นไม้
Watch out!
ตรงต้นไม้เลยต้นเดียวๆเลย
โอ้ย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 
สวยมันจะวิ่งไปดึงเพื่อน อุ้ย
สวยไหม
เหลือตัวเดียว
ไปเข้าเลย
ตัวเดียวตัวไหนไม่รู้
อยู่ไกลอยู่ไกล
เฮ้ยมันยิงใครวะ เพื่อนมันใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนมันไม่ได้อยู่นั่น เพื่อนมันอยู่ในบ้านนี้
Watch out!
อันนั้นที่นึงเนาะ ที่ชีวิตเลย แม่งมีตัวคิริสุด้วยนะ
ใช่ ตัวที่ใช้อาร์คยังไม่ตายพี่
1 2 3
เฮ้ยพี่ท็อปเราต้องเข้าวงว่ะ โอ้ยเราไม่น่าวิ่ง
รู้จนลืมเลย เฮ้ยมันขี่รถหุ้มเกาะไปนู่นเลยเนาะ
ไหนเฮ้ยพี่ท็อปฝั่งนี้มีคน
ฝั่งบูทแคมป์อ่ะ
Marked a location.
พี่ท็อปข้างหน้ามีคน
Marked a location.
เฮ้ยเอ้ยมันอ้อมมาจากไหนวะ คนนั่นเนี่ย
ตายเลยเหรอ
ตายเลย
ตายเลย
เฮ้ย
โอ๊ย
ตรงไหนอะ
มาไอ้ตัวอาร์กอะ ไม่มีหลังที่ไม่มีเลือด เอ้ยมาฝั่งนี้มาโอ้โหปั๊มเลือดไม่ได้ด้วย
นี่ปั๊มเลยปั๊มเลย มันต้องมาดึงเพื่อนมัน
ขอได้ไหม
เอาเลย เดี๋ยวค้ำให้เฮ้ยระเบิด
บอลบอลบอล
โอเค จะไปไหนดีวะทีนี้ ข้ามสะพานทันไหม
มีรถหุ้มเกราะไปทางนู้นนะ ทาง บูทแคมป์อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้น็อตอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเรา
ชิบหายแล้วกู
เนี่ยยืนยิงอยู่นะ นี่
Marked a location.
เนี่ยซ้ำไม่โดนสักนัดเลยวะ เอาไงดีวะ
เข้าต้องเข้าไปเอามันก่อน
เข้าเลยเหรอเข้าเลยแต่วิ่งมาแล้ว
มาแล้วอะ
ไอ้ฝั่งนู้นก็จะยิงแล้ว
ยิงได้สองตัวเอง
ระเบิดนำหน้าไปก่อนแล้ว
อะไรวะ
อยู่ในสโมก ยิงมั่วๆไปเลยเดี๋ยวมันก็น็อกเองมัน มันน็อกไปอีกหนึ่งนะ
ซ้ำซ้ำ
ฝั่งนู้นนั่งพี่ เฮ้ยนี่ ไอชิบหาย <laughs> กล่องใช่ไหม
ยิงอะไรอ่ะ
กล่อง
อุ้ยคุณหก
เฮ้ยโอ้โหเกือบตาย
โอ้ย โอ้ยโหเอ้ยน็อตข้างหลัง
ถอยมาได้ไหม
ไม่ได้ ทำแล้ววะ มันไปแอบอยู่ตรงไหนวะ
เย้ยไม่ทันวะ แล้วจะไปไงทีนี้ โดนหน้าหลังไอ้เนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยบอกเลย จัดมาดีมาดี อย่าบอกนะ 4-1 <laughs> ไม่เอานะ เจอบ่อยแล้ว วิ่งอยู่ฝั่งนู้นตัวนึง โอ้บนหัวเต็มเลยวะ
บนหัวตัวหนึ่ง
เอาแล้ววิ่งมาหากูแล้ว 3ตัวเลยมั้งนี่ ข้างบนหัวเนี่ย
มึงแบบชุบเพื่อน ว้าย1-1วะ
ใช่1-1
อยากรู้ยังไง MK ก็เอาไปแดก ต่อให้เป็นลูซี่มันก็ไม่ทัน
อยู่ไหนวะ อย่าเป็นงูก็แล้วกันมองไม่เห็น
ไปเลย เฮ้ยหลังหิน
โอ้เห็นแล้ว หลังต้นไม้ ไก่แน่นอนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด <laughs> คิดว่าไม่เห็นนั่นน่ะเห็นไหม
โอ้ อะไรวะ
เกือบไม่ได้กินไก่แล้วอะวงไม่เข้าข้างเรา